สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาที่ พิพิธภัณฑ์นะครับรถไฟท่าฉลอมนะครับผม หรือสถานีรถไฟบัสบ้านแหลมนะครับผม สถานีรถไฟ บ้านแหลมนะครับ นี่นะครับเป็นสถานีที่วิ่ง จากแม่กลองนะครับมาบ้านแหลมนะครับก็จะวิ่งตอนเช้าแล้วตอนเย็น ตอนเช้าก็ประมาณ8 โมงนะตอนเย็นก็ประมาณ4 โมงเนี่ยช่วงนี้แหละครับ รถไฟก็จะมานะครับผม4 โมงกว่า4 โมงครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถไฟเก่านะครับข้างในนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟนะครับพี่น้องเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลยครับ นี่คือรถไฟเก่า นะครับ หัวจักรรถไฟ รุ่นเก่ารุ่นสมัยก่อนก็จะเติม นะครับเติมเชื้อเพลิงอยู่ข้างหลังนี้นะครับพี่น้อง นะครับก็จะมีนี่นะครับ ที่ขับนะครับ อันนี้จะเป็นเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเชื้อเพลิง นะครับนี่รถไฟเก่า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ตามรับชมนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับเอาหน้ามาใส่เนี่ย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วพี่น้อง มีทั้งหน้าเด็กแล้วก็หน้าผู้ใหญ่นะฮะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นประวัตินะครับประวัติของรถไฟนะครับวัดบ้านแหลม รถไฟบ้านแหลมนะครับนี่ นะครับ มีประวัติรถไฟบ้านแหลมนะครับ รถไฟบ้านแหลม ตรงนี้ก็เป็นที่พักนะครับ ที่พัก รถไฟบ้านแหลม นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ตามรับชมนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์นะครับรถไฟบ้านแหลมนะครับ นี่คือสถานีรถไฟบ้านแหลมนะครับพี่น้อง นะครับก็จะวิ่งนะครับตอนเช้าก็ประมาณ8 โมงนะครับผม ตอนเย็นก็จะมา4 โมงนะครับมาจากแม่กลองนะวิ่งสายแม่กลองนะครับ ที่จริงแต่ก่อนมันจะมีรถไฟนะครับ ที่ข้ามแม่น้ำนะครับผมไปที่มหาชัยแต่ก่อนก็จะวิ่งจากวงเวียนใหญ่ไม่ใช่ จากท่าน้ำคลองสานนะครับพี่น้อง ไปที่แม่กลองเลยนะครับตอนนี้เขาก็ตัดแค่ไว้แค่นี้นะครับ เขาก็เอาแค่นี้แค่ ตรงนี้วัดบ้านแหลมนี่นะครับผม ก็เป็นสถานีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ไปถึงแม่กลองอย่างเดียวนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะครับยังใช้อยู่วิ่งอยู่ นะครับ แม่กลองก็จะมี7 โมงเช้านะครับสุด6 โมง 7 โมง 8 โมงนะครับถึง10 โมง